สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสายอาชีพช่างไม้ให้คุณได้ฟังบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยสายอาชีพช่างไม้มันก็แค่ช่างไม้ อืม เข้าใจผิด เข้าใจผิดแล้ว คำว่าอาชีพช่างไม้มันประกอบด้วยอาชีพหลายหลายอาชีพประกอบกันคือมันแตกสายออกไปเยอะมากไปได้สายอาชีพคำว่าช่างไม้อย่างเดียวเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ย งานบานเลยแต่มีอะไรบ้างและที่สำคัญเนี่ยในคลิปต่อไปเราก็จะมาพูดถึงว่า โอกาสที่คุณอาจจะมองข้ามไปภายใต้คำว่าสายอาชีพช่างไม้และที่สำคัญก็คือข้อเสียของคำว่าอาชีพช่างไม้มันมีอะไรบ้างแล้วค่อยว่ากันไปในคลิปต่อไปแล้วกันอันนี้เราจะมาพูดถึงสายอาชีพช่างไม้ก่อนมันประกอบด้วยสายอาชีพอะไรบ้างอ่าเราลองมาไล่เรียงเอาเท่าที่นึกออกนะพี่นะเอาเท่าที่นึกออกก็ประมาณนี้มีอะไรบ้างอ่าอย่างแรกเลยเนี่ยเวลานึกถึงอาชีพช่างไม้ นึกถึงโรงเลื่อยเลยทำไมอ่ะ เออถ้าพี่ไม่เลื่อยไม้มันจะทำเฟอร์นิเจอร์ได้ยังไงล่ะพี่มันต้องมีโรงเลื่อยที่สมัยก่อนนี่ผมไปโรงเลื่อยสมัยเด็กๆโอ้ต้นไม้บางต้นมันสูงท่วมหัวเลยนะโอ้โหมันใหญ่มากเลยแต่เวลาเอาขึ้นแท่นเลื่อยเนี่ยจับเครื่องจับปักลงไปปุ๊บลากเข้าเครื่องไอ้เครื่องแบบนี้นี่แหละแต่เครื่องใหญ่กว่านี้นะลากป๊าบป๊าบออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเฮ้ยทำไมพี่เลื่อยง่ายจังเลย โอ้ในความเป็นจริงมันไม่ง่ายหรอกพี่มันก็ต้องรับคงรับคมอะไรทำอะไรกันวุ่นวายในเบื้องหลังในงานเบื้องหลังของโรงเลื่อยโอ้โหงานไม่ใช่ธรรมดาอ่าอันนี้เป็นหนึ่งในสายอาชีพที่เกิดขึ้นเลยสำหรับงานช่างไม้อ่าสำคัญมากๆทำไมมีใครแปรรูปให้โอ้โหแม้ยุคปัจจุบันคุณจะเห็นว่า วิวัฒนาการเครื่องมือมันเริ่มจะเข้ามาแล้วในการแปรรูปมันอาจจะไม่ต้องไปลงเลื่อยก็ได้แต่ถ้ามันใหญ่มากๆก็ต้องไปอยู่ดีนะพี่นะโอ้โหมันใหญ่จริงๆนี่ยากเหมือนกันนะที่จะที่จะไปจัดการให้มันเป็นแผ่นๆออกมาเนี่ยอ่าเนี่ยมันก็เป็นหัวใจหนึ่งอ่าอาชีพต่อไปที่เกิดขึ้นคืออะไร ภายใต้คำว่าช่างไม้หรือคำว่าไม้เนี่ยนะช่างโต๊ะช่างเก้าอี้อ่าช่างโต๊ะช่างเก้าอี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้จริงเอ่อมันไม่มีไม้อัดให้ทำเก้าอี้หรอกนะจะบอกให้ ยกเว้นจะเป็นไม้อีกอีกแนวหนึ่งเลยเอาอันนั้นเราไม่ไม่ไปไกลละพอละเอาแค่นี้ก่อนแล้วเอาแค่ไม้จริงก่อนแล้วกันเอาไม้จริงก่อนโอ้ไม่งั้นไปไกลเกินไปช่างโต๊ะช่างเก้าอี้เอาแล้วคุณก็ถามว่าอ้าวแล้วมันไม่ได้รวมกับช่างอย่างอื่นหรอกเหรออ่าพี่มันแยกออกจากกันนะครับเวลาผมทำเนี่ยผมจะผมจะเห็นฝ่ายงานเนี่ยออกเลยเพราะว่า เพราะมันจะเกิดความเชี่ยวชาญคนละด้านเพราะเวลาเราลงไปในสายอาชีพแล้วมันจะเกิดความเชี่ยวชาญไปคนละด้านในงานไม้จริงได้อีกแบบหนึ่งนะอ่าและที่สำคัญก็จะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นมาภายใต้โต๊ะเก้าอี้เนี่ยก็คือช่างหวาย อืมก็ก็เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งไม้นะครับหวายนะอ่าไม้นะงานไม้นะอ่างานไม้โครงสร้างบางทีมันก็ต้องใช้ไม้เป็นหลักบางทีก็เล่นหวายอย่างเดียวเลยอันนี้แหละแต่ความ ความ professional ของช่าง งานหวายมันดียังไงอ่างานหวายมันดีตรงที่เก้าอี้มันนั่งแล้วมันเย็นทำไมมันเย็นอ่ะมันมีรู <laughs> มันมีรูคือมันจะพรุนไปหมดอย่างนี้เนี่ยนะพี่มันก็เย็นสินะอ่าแต่ข้อเสียคือนั่งแล้วมันตูดลายหน่อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเบาะมาให้วาง เขาก็จะมีเบาะมาให้วางวางทำไมอ่ะวางให้ตูดไม่ลายมันนิ่มหน่อยง่ายเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะงานไม้จริงๆเพียวๆบางทีมันโอ้มันก็อย่างว่านะอืมมันก็มันก็มันก็ร้อนหน่อยแล้วย้อนอยู่เมืองร้อนด้วยยิ่งไปใหญ่เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางคนก็จะหันมาชอบงานหวายเพราะมันทำให้ เย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยอ่านะเออเรา <laughs> นั่นแหละอ่าต่อไปก็จะมีงานช่างตู้ช่างเตียงมันไม่เหมือนงานเก้าอี้งานโต๊ะเหรออืมมันตู้มันจะแยกออกจากกันมานะพี่นะเพราะว่างานตู้งานเตียงเนี่ยบางทีมันจะเป็นงานตู้งานเตียงที่เป็นงานไม้อัดนี่เอาประเภทแบบอย่างเงี้ยงานไม้อัดนะพี่นะเป็นประเภทไม้อัดมามาทำงานข้างในก็เป็นไม้จริงแหละเป็นโครง แต่ไม้จริงก็ไม่รู้ไม้อะไรอ่ะบางทีก็ ไม่รู้ไม้อะไรอยู่ข้างในแต่ข้างนอกก็ไม้อัด ก็ไม่มันก็เลยมันก็มีเลยมันก็เลยมีราคาถูกไงอ่าอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานไม้จริงแยกออกไปอีกสายหนึ่งนะสองสายที่ไม่ไม่ได้ปนกันนะงานไม้เนี่ย คือช่างตู้ช่างเตียงเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ย เคยทำเนี่ยนะก็งานช่างช่างแบบช่างที่เป็นแบบงานไม้อัดก็แบบหนึ่งงานไม้จริงก็แบบหนึ่งนะคือคนละสายกันก็จะออกออกแนวคนละแบบเลยคืองานงานเขาทำคนละแนวอ่ะมันบอกไม่ถูกมันต้องลงไปทำอ่ะนะแต่ถามว่าทั้งสองฝ่ายมาทำด้วยกันได้ไหมได้มันก็ทำได้แหละมันแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะแบบเชี่ยวชาญแล้วเขาก็จะออกไปคนละแนวแต่มันก็บอกถูกแบ่งออกเป็นสองสายงานเออนะมันมีอะไรอีกในในงานช่างไม้ในสายอาชีพช่างไม้อ๋อมีพี่เยอะแยะเลย งานช่างประตูหน้าต่างวงกบอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นแบบความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยบางคนจะถามอ้าวพี่มันไม่ได้ไปรวมกันอย่างไม้อย่างอื่นเนี่ยไม่หรอก เขาจะออกไปอีกแนวหนึ่งเลยแบบแบบแบบเป็น เป็นเป็นร้านทำประตูวงกบเลยคุณจะสังเกตเห็นว่าไปไป search ดูในในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กจะได้เห็นเลยทำมันอย่างเดียวเนี่ยประตูวงกบหน้าต่างประตูอะไรพวกนี้นะวงกบประตูหน้าต่างประตูหน้าต่างทำอะไรเงี้ยก็เป็นชุดของเขามาเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็เป็นงานอีกสายหนึ่ง เฉพาะทางขึ้นมาอีกสายหนึ่งอ่ามันไม่ใช่หมดแค่นี้นะพี่งานในสายอาชีพช่างไม้ยังมีอีกไม่ใช่มีแค่นี้อ่ามีมีงานสร้างงานสร้างบ้านพี่งานช่างสร้างบ้านอันเนี้ยออกไปในอีกแนวหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันจะต้องไปเกี่ยวพันกับพวกโครงหลงโครงโครงหลังคาการตีเสาเสาอะไรเงี้ยรับน้ำนงรับน้ำหนักมีคานมีอะไร อ๋ออีกแนวหนึ่งนะอีกแนวหนึ่งเลยพี่เออนะอันนี้เป็นก็เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งในงานช่างไม้อ่านะถามว่าเล่าให้ฟังทำไมเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยพูดถึงว่าคุณหาจะเห็นอ่ามีประโยชน์อะไรคุณว่ากันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน อ่ามาอีกสายอาชีพหนึ่งภายภายใต้สายอาชีพช่างไม้ก็คือช่างกลึงอ่างานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้ามันไม่มีการกลึงเนี่ยอืม มันขาดสีสันไปเยอะเลยนะพี่ถ้าโต๊ะเก้าอี้พี่เป็นงานไม้แท่งๆเนี่ยโอ้โห มันมันขาดศิลปะไปเยอะเลยแต่อย่างสมมุติไอ้ไอ้ขาไม้ที่เอารูปมาให้ดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องขอบคุณรูปจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยที่ผมไปเอามาเนี่ยนะขอบคุณมากๆเลยที่เอามาใช้งานแค่เอามาอธิบายให้ฟังว่าสายอาชีพช่างไม้เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยนะอ่างานกลึงอ่าเก้าอี้เนี่ยคือไม่ได้มันไม่ได้ช่างทำเก้าอี้ทำโต๊ะต้องไปกลึงไม้ให้มันกลมๆเองไม่พี่ไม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 ่เขาส่งไปให้ลงกลึงๆเลย คือเขาจะเชี่ยวชาญกว่าอ่านี่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเพราะมันมีเครื่องเฉพาะทางที่เขาจะต้องจับไม้เพื่อกลึงโอเคมางานนี้มันไม่ใช่งาน งานมารวมกับอย่างอื่นนะมันจะแยกออกไปอ่ะเท่าที่ผมเห็นนะนะเออหรือพี่จะไปทำด้วยก็ตามใจเลย เอาแล้วแต่ชอบเลยแต่งานนี้มันทำให้มีสีสันสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์เออนะไม่ว่าจะเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแม้แต่รวมไปถึงลูกกรงราวบันไดอ่าถ้ามันไม่กลมๆกึ่งๆแล้วมันเป็นไม้ท่อนสี่เหลี่ยมๆไปปักมันก็ดู มันดูเสียราคา <laughs> ดูเสียราคาเออโอเคไหมอ่าถ้ากึ่งขึ้นมามันจะดูแบบ โอ้มีสง่าราศีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคุณลองสังเกตดูสิอ่านะงานต่อไปงานฉลุอ่าบางทีลูกกรงบันไดเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานแบบกึ่งอย่างเดียวหรอกมันก็จะมีแผ่นไม้แล้วก็ฉลุลายสวยๆแล้วก็ไปปักโต๊ะเอาไว้ก็เอออันนี้ก็อีกงานหนึ่งเขาเรียกว่างานฉลุไม้มันแยกออกไปนะเพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างวุ่นวายยุ่งยากลำบากอันนี้ต้องไปแบบไปไปบลูไปบลูบลูปริ้นบลูสกรีนออกมาเป็นเป็นลายแล้วก็ไปแปะบนไม้แปะเสร็จแล้วเอาไปเขา บอกพี่ช่วยฉลุอ่าเขาก็จะฉลุตามที่ไอ้รูรูเนี่ยนะโอ้โหพี่เวลาฉลุทีนี่นะ งานนี่มัน เออเอออะไรอย่างนั้นนะพี่นะอ่ะมันก็มันก็จะแยกประเด็นอีกงานหนึ่งเพราะเป็นงานที่เสียเวลามากๆเพราะฉะนั้นมาเวลาทำงานช่างไม้ก็จะเวลางานฉลุหนักๆก็เอาไปเลยพี่เอาไปทำเลย ก็จะมีอย่างคุณลงไปวังโพสิก็จะมีเลยนะเป็นร้านเลยฉลุอย่างเดียวก็ทำฉลุอย่างเดียวเลยเอาไม้ไม้ฉลุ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 อย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะฉลุอย่างเดียว มีเครื่องฉลุวางอยู่ในหน้าร้านก็ตัวหนึ่งแล้วก็ฉลุอย่างเดียวเลยก็เป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่เกิดขึ้นภายใต้งานช่างไม้อ่าแล้วก็จะมีอีกมีอีกไม่หมดหรอกอ่าก็ฉลุเสร็จต้องแกะพี่อ่าถ้าฉลุฉลุแล้วไม่แกะก็มีแต่ว่าราคามันสู้ฉลุแล้วแกะไม่ได้ เออมันไม่ได้เพราะมันบวกราคาช่างลงไป <laughs> ต้องจ่ายแพงเพราะอยากได้แกะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะงานช่างแกะก็เป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่ โอ้ อันนี้ออกแนวงานศิลปะเลยนะอ่าแล้วมันก็จะมีแบบเลเวลเป็นความเข้มข้นของช่างว่า งานงานขนาดไหนงานงานแบบงานงานบางๆแบบขีดเป็นลายเส้นเฉยๆงานแกะลึกลงไปสักนิดนึงหรือว่างานนูนเป็นงานจริงเป็นงานไม้แบบโอ้โหแบบขาโต๊ะขาสิงเลยเนี่ยมันเป็นนิ้ววางบนลูกแก้วเลยโอ้โหพี่เขาแกะผมเคยเห็น โพี่โอ้งานพี่นี่ปานนีตมากโอ้พี่งานสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันชนชั้นระดับเลเวลของช่างไม่เท่ากันนะอันนี้ขึ้นกับความสามารถศิลปะในเชิงลึกแล้วแบบนี้อันนี้อันนี้เนี่ยงานช่างไม้ทั่วไปประเภทช่างเก้าอี้มานั่งแกะไม่ได้หรอกพี่ยางตู้มาแกะโอ้โมโม no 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 ไม่ทำเพราะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสายอาชีพภายใต้งานช่างไม้อ่ะเขาจะไม่ปะปนกันมันแยกออกจากกันนะพี่จะให้งานแกะไปประกอบเก้าอี้เขาก็คงจะหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะมันไม่ใช่งานศิลปะแบบที่เขาชอบ เพราะมันก็จะแยกออกไปหนึ่งสายงานนะมีอีกไหมมีภายใต้สายอาชีพช่างไม้เนี่ยโอ้โหอาชีพบ้านเลยช่างสีทำไมอ่ะ เออพี่ลองสร้างบ้านทำเก้าอี้ทำโต๊ะทำตู้ทำเตียงแล้วไม่ทาสีสิโอ้ ไม้มันจะมีอายุอยู่กับพี่ไม่ค่อยยืนเท่าไหร่ไงเวลามีสีทับลงไปมันก็จะทำให้ไม้มีอายุยืนนานขึ้นตราบเท่าที่สียังอยู่ไม่ใช่ยืนนานตลอดกาลนานหรอกนะบอกก่อน มันขึ้นกับสีเหมือนกันสีมันไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ไม่ได้เหมือนกันแล้วมันก็ค่อยๆผุค่อยพังไปตามสภาพเพราะฉะนั้นถ้ามีสีครอบคลุมไว้มันก็จะทำให้ไม้มีอายุยืนนานขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งในในในงานสายช่างไม้ก็ช่างสีก็มีส่วนสำคัญอ่าที่จะทำให้งานสวยเอออย่างสังเกตเห็นพื้นที่เอาเอารูปมาให้ดูนี่โอ้โหทางเงาแป๊บเลย <laughs> ตัวเงาก็ถ่ายมาเงาแป๊บเลยอ่าอันนี้มันขึ้นกับ เอ่อมันก็ขึ้นกับความสามารถเหมือนกันนะช่างสีนี่โอ้บางคนนี่ เนียนจริงๆเนียนจริงๆบางคนก็อ่าอย่างว่าก็ก็อย่างว่านะเขาทำงานแบบงานงานส่งงานงานชุดงานโหลมันก็ก็ทำงานแบบนึงแบบงานแบบ professional มันก็อีกแบบหนึ่งงานสั่งทำอะไรเงี้ยมันคนละแบบกันเพราะฉะนั้นมันมันก็จะมีเลเวลของเขาเหมือนกันอ่ะมาภายใต้สายอาชีพช่างไม้มีอย่างมีมีไหมมีภายใต้อย่างอื่นอีกมีไม่ได้สุดที่ช่างสีหรอกพี่อ่ะก็จะมีงานเบาะอ่างานเบาะเป็นงานที่บางทีอาจจะมองข้ามไปเบาะเนี่ยอย่างโต๊ะเบาะไอ้เก้าอี้เบาะโต๊ะเบาะอย่างนี้เนี่ยนะพี่พี่เห็นเป็นเบาะทั้งหมดเนี่ยข้างในเป็นไม้นะครับโครงไม้นะครับตีเป็นโครงไม้ขึ้นมาแล้วก็ดึงเบาะขังขึงขึงขึงแล้วก็ยิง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 เอาเบาะว่าเออพูดเหมือนง่ายนะพี่เวลาไปดูเขาเนี่ยโอ้โหพี่เขานี่ก็ช่างคิดจริงๆเลยเอาไปดึงตรงนี้ขึงตรงนี้ดึงตรงนี้ยิงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหงานศิลปะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้งานเฟอร์นิเจอร์มันอืมดูดีขึ้นและที่สำคัญเนี่ยบางงานมันไม่ได้เบาะเพียวๆมันก็มีเนี่ยอย่างเก้าอี้ไม้เนี่ยบางตัวเนี่ยนะพื้นมันก็ต้องเป็นเบาะเพื่อให้นั่งแล้วมันสบายตูด เพราะไม่อย่างนั้นนั่งแล้วมันกระด้างกระด้างอ่ะเป็นไม้อย่างเดียวมันก็บางคนก็บางคนคุยสบายตูดเลยได้ไหมไหนๆก็จะเอาสวยแล้วเอาสบายด้วยสิไม่ใช่สวยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีเบาะเข้ามาประกอบทำให้เฟอร์นิเจอร์ก็ เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่โอ้ก็ดูแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็จะประกอบด้วยสีสันเอ่ยโครงเบาะเอ่ยเบาะผ้าเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะก็จะเป็นอีกหนึ่งสายงาน ที่ไม่ได้มารวมกันอยู่ภายใต้สายอาชีพที่เป็นเรียกว่าช่างไม้อย่างเดียวหรอกนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องเข้าใจด้วยนี่อีกไหมในสายอาชีพช่างไม้มียังไม่หมดหรอกเอามา ในอีกอันหนึ่งก็คือ ช่างทำของเล่นอ่าประเภทแบบ advance ตัวเองออกมานอกแนวเลยประเภทแบบช่างไม้เหมือนกันแต่มาทำของเล่นโอ้ยสารพัดสารเพที่จะทำกันสารพัดเลยนะอ่ามีมีอีกมีอีกในสายช่างไม้ โอ้เยอะจริงๆเวลามานั่งคิดจริงๆแล้ว โอ้ภายใต้สายอาชีพช่างไม้นี่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อีกช่างหนึ่งเลยอ่านี่สายอาชีพช่างทำเครื่องมือช่างไม้อ่าสังเกตเห็นเลยประเภทแบบทำกบใส่ไม้โอ้ พี่เขาขายตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกบางทีนี่ถ้าเป็นแบบเป็นเจ้าเจ้าดีๆนี่เขาทำสวยนะอ่าไม้เนี่ยไม้พยูงอย่างนี้นะโหมาทำเป็นกบไปเกิบนี่นะสวยมากงานดีมากเออแต่ราคาก็ดีมากเหมือนกันแพงเลยไม่ใช่ไม่ใช่ของถูกเออบางคนก็มาทำพวกโต๊ะเลื่อยอะไรพวกเกี่ยวกับงานที่มันเป็นเครื่องมือช่างอ่ะบางทีเราทำงาน ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยเราก็ขี้เกียจทำก็จ้างก็ทำเลยซื้อมาแล้วก็จบเลยอะไรอย่างนี้ก็เนี่ยก็เป็นหนึ่งสายอาชีพที่เกิดขึ้นภายใต้สายงานที่เรียกว่าช่างไม้เออนะอ่ามีอีกไหม หมดแล้วพี่ <laughs> หมดแล้วเท่าที่นึกออกหมดประมาณนี้อ่าในคลิปต่อไปแล้วเราค่อยมาพูดถึงว่า ภายใต้คำว่าสายอาชีพช่างไม้เนี่ย มันมีโอกาสในนั้นซ่อนอยู่ที่คุณอาจจะมองข้ามไปคุณอาจจะโอ้ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกจะดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่อยมาฝากกันในคลิปต่อไปกันแล้วกันสวัสดีครับ